ฮ้อน แล้วถ่ายเหรอ ถ่ายจริงเหรอ ถ่ายดีวะ อ่ะ ตามติดชีวิตนะครับเบิ้ลปทุมราชอาร์สยามนะครับแต่ว่าจะกิน จะ ว่าจะพูดว่าขี้แต่มันจะไม่สุภาพ บรรยากาศของเราต้องบอกว่า มีอะไรให้ดูหลายอย่างมาก นี่ก็จะเป็นรีสอร์ทที่ผมพักนะครับตอนนี้ รีสอร์ทที่เราพักก่อนที่จะไปเล่นคอนเสิร์ตไม่ใช่แล้ว นะครับรีสอร์ทอยู่ด้านหลังครับ อ่าบรรยากาศนี้ก็ จะเป็นบ้านเอ่อลาน บ้านไม่ใช่ที่พักนะครับแล้วก็จะมีภูเขามีทุ่งนาอะไรมากมาย ต้องบอกว่าหายากอีกครับบรรยากาศแบบนี้เพราะว่าไปแต่ละคอนเสิร์ตบางหมอง พอแบบในเมืองหรูหราแต่ว่าพื้นที่มองนี่แบบ ในใจดีว่ะแต่ก็เรายังมือแรกเนาะ ถ้าเป็นพื้นที่แบบเนี้ย เป็น feel แบบเนี้ยปูสาด เป็กยาดองปิ้งไก่ ตำหมกฮงเงี้ยสิแบบบรรยากาศชิวๆของผู้บ่าวไทยบ้านมันสิสุดยอดจริงๆ อะไร